สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ป๊อบน้องอลินนะคะ วันนี้นะคะก็ นี่น้ำแข็ง ก็คือมันมีน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องพิงเอาซองออกก่อน คอยดูนะว่าถ้าเอาน้ำแข็งเรียกอลินแล้วอลินจะมาไหม เอาซองก่อนนะคะ แม่รีบกินแล้วเร็วมันมีอีกแก้วหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้ แม่กินกัน มันยังมีน้ำอยู่ค่ะแต่อันนี้ไม่มีน้ำแล้วมีแต่น้ำแข็ง โอ้โอ้ อุ้ยดังเปาะเลย อุ้ย หัวชนเล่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 นนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โนเนโยโยโย เล่น ไม่มา ไม่มาค่ะ เล่น เล่นนี่มาเร็ว เล่น เล่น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 โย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  ไม่สนใจ <laughs> เล่น ไอ้หนู มีไข่มุกเลย เยอะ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 มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 เร็ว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  สิ่งนี้เรามาเร็ว ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ยินหรือว่าไม่สนใจเรากันนะคะ ไม่ได้ยินนะคะ ดูดูดูจกน้ำแข็งกิน อันนี้ชอบชอบนะคะ อร่อยเซยดู ชอบชอบนี่ของชอบนะเนี่ย ชอบจริงๆ เออ ชื่อเด็กหญิงน้ำแข็งเราเรนต้องชื่อไอซ์ต้องชื่อไอซ์ไอซ์แปลว่าน้ำแข็ง <laughs> ฮะ เปลี่ยนชื่อไหมเราอะ <laughs> หนังเขาสับใครอะ หมด เอ้าหมด หมดแล้วอ่ะ อุ๊ยอันนี้มันกระเด็น ดูค่ะ หนู แม่ไปหมดอยู่แล้ว หมดแล้วแพท หมดแล้วค่ะ
เอาอีกไหมอนุเอาอีกไหมเนี่ย โอ้อนุชอบกินน้ำแข็ง
มานี่มา อันนี้มาอันนี้มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชอบชอบชอบ ถ้ามีน้ำแข็งนี่เดินตามเลยนะ เดินตามเลยค่ะอ่ะเข้ามาเข้ามา เดินตามเลยค่ะลิน เดินตามเลยค่ะมาแล้ว เดินตาม อ่ะเดินตามเดินตาม เดินตาม <laughs> อุ้ย
นี่กี่หนูมาป่วยนะกี่ไปเต้นนะลกไปเต้นนะ
<laughs>
อารมณ์จานอารมณ์เกงอะดึงโอ้กี่เราแล้ว
อุ้ย เปื้อน
ไปปิดน้ำก่อนไป เอาไปนั่นหนูใครจะอยู่กับหนูล่ะ
ว้า
เฮ้ยพี่อยู่หนูไม่ได้หรอกเพราะว่าเอ็นพวกหนูเลยนะ
ว้าย <laughs> หกเก็บทุกเม็ด หมดแล้ว หมดยัง หมดแล้ว หมดแล้ว <laughs> ดูเคี้ยวกรอบๆเลยอ่ะ เฮ้ยเลยเฮ้ยเลยดูแก้มตุยตุย หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
ไปกี่บ่
<laughs>
ไงไอ้ให้จีโตนหนูค่ะ
ไปนะไปทิ้งไป
อยู่กับหนูอยู่นี่แหละ
หมดแล้ว หมดแล้ว
อยากกินชาเขียว
อย่ากินชาเขียว
พรุ่งนี้จะซื้อชาเขียวมาให้เด้อ
<laughs> พรุ่งนี้ซื้อชาเขียวมาให้ลินบอกแพท
อันนู้กินชาเขียวไหม
หมดไม่เอา
ไอ้โบลาโบหังตู้เขาไปด้วยจีต้อย
ทิ้งค่ะ เอาโยนไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บหมดแล้วค่ะหนูหมดแล้ว
หนูวิ่งกลับไม่ทันนะ
อย่าทำ
วิ่งตามหนูนะชิมแล้วหนู
<laughs>
หาพี่แพทสิ จับกระโปรงพี่แพททำไม
ได้เหรอ
ไว้แพทเบิ้ง
ดูหางดูหาง
ไอ้พิงไอ้ห่วงกือ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮ่าฮ่าแซมฮะ พอไอ้แพทจีแพทออกไป
รอจีรอจี
ไปไว้ลูกไปไว้ ไอ้ห่วงกือ เดี๋ยวค่อยไป
<laughs> เขาคิดว่าเขาตัวเล็กมั้ง คิดว่าเขาตัวเล็กมั้ง
ไม่ไปปิดน้ำก่อน หนูไม่ต้องเข้ามาเด้อ ไอ้ยีปิดได้ยัง ยังเด้อ
เออ มาเสียดเอ้ยเอาท้องมาเฉียดคนอื่นเขา นี่มันมานี่เรา หมดของกินแล้วก็หายเลยค่ะเนี่ย หมดของกินปุ๊บเราไม่รู้จักกันทันที <laughs> โอ้ก็มัน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
หมดของกินอะเนาะเพชรไปแล้วเพชรไปแล้ว
เฮ้ย แม่บะจี้
<laughs>
บะจี้
หนูจะเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็งค่ะใช่ไหมหนูอยากกินไหม เว้ย
สวยสวย
<laughs> หางนี่เร็วเนาะ
เราทำรถไฟนะ
อ่ะ ฮะ
ด้านได้ไหมแม่
<laughs> เนี่ยใครว่าไม่มีพิษไม่มีภัย มีนะเนี่ยคิดว่าตัวแค่เนี้ย เราสามารถปลิวได้เลยนะคะเฮ้ยหนูอย่าพึ่งสิมันไม่ได้ยิน
รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา
เนี่ยจะบิดไหนว่านะครั้งไรนี่
ใช่ไหม
มาถูตัวแท้
กล้าเนาะ ห้าวห้าวอลินห้าว
ใช่มาถูตัว
ห้าว
เยอะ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 
นี่ค่ะ แค่นี้นางก็กลัวแล้ว
มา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 
<laughs>
เออหนูแม่นะเออ
เฮ้ยดูสายหัว
มา มาห้างนะ
ดูสายหัว ดูสายหัว
เยอะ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  เยอะอ้วนตึ้งเยอะ
อ้วนใคร อาบน้ำให้ทำไมมันเปียกแค่นั้น
เสียงก่อนเราอ้วนเลย
<laughs>
อาจจะลันดิ
อ้วนจริงงั้นเนี่ย <laughs> พี่ปัญญาหายไปไหน ฮะ รู้ไหมพี่ปัญญาหายไปไหน ของกรงนี้แล้วค่ะลิน ตรงนั้นเป็นกรงแม่ตรงนี้เป็นกรงอลินแล้วนะคะ <laughs> อลินถ้าเราปิดตรงนั้นหนูจะร้องหาแม่หนูไหม ถ้าสมมติว่ามีปัญญาจะร้องหาแม่ไหม ฮะแม่ ไม่ร้องนะ <laughs> ทุกวันนี้ก็มากินมานอนกับเขาเอง
นอนเอง
นอนกับเขากินกับเขาค่ะเดือนนี้ อยู่นี่บ่ฮะลิน <laughs> ดูคนตูด
อ้วน หนู เยอะ เนี่ย
ดูแก้มดูแก้มแล้วมันจะให้ดูแก้ม เนี่ย ดูเนี้ย
แมลงวันไอ้ตื้อไอ้
ดูเนี้ย
หนูหาเหรอหนูเอ้ย หาหนูหนูเอ้ยเปื่อยมัดเอ่ยไหม เออเปียกมัดกันเลย
<laughs>
เถาะนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อชาเขียวมาให้กินนะลิน <laughs> ดูท่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อชาเขียวมาให้กิน เอ้ยหาเพื่อนเล่น
กินอ่ะ
หาเพื่อนเล่นหาเพื่อนเล่น พี่ปัญญาหายแล้วค่ะเพื่อนเล่นค่ะ
เจ้าสาว
อุ้ยไปแล้ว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  เฮ้ย
ขึ้นได้ขึ้นได้
ดูค่ะ หนูเสียงดัง ทางไหนมีของกินทางนั้นเป็นทางนั้นจะ ทางนั้นนารินจะไปนะคะ ทางนี้ไม่มีของกินนางก็ไม่มา <laughs> เรื่องกินคือเรื่องใหญ่ค่ะสองแม่ลูกนี้ หนู ค่ะ จะเอ๋ ตรงนั้นเป็นเจ้าเอ๋นะคะ แต่ยังอยู่นี่นะคะแค่มาอยู่นี่นะคะจะเอ๋ อยู่นี่อยู่ที่นี่เชือกเดียว ของจะเอ๋ เริ่มกินแล้วนะคะเพราะว่าฟันออกแล้ว ฟันหลุดแล้วค่ะนางก็เลยกินแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะอ้วนแล้วเนี่ยใช่ไหม เพราะกินเยอะนะคะ ไม่อ้วนอ่ะแปลก เพราะว่า อ๋อหนูออกมาแล้วแพท เพราะว่า อะไรนะ คุกหัวอาหารนะคะมาให้กินทุกวันจะเอ ไหนลินไหน ลินไปแล้วนะ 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 ไม่สนใจค่ะดู เฮ้ยไปก็ไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวนางก็ เดี๋ยวพี่ปัญญาก็มานะคะเดี๋ยวนางก็วิ่งไปนู่นแหละ ทางไหนมีของกินก็ยังว่าทางนั้นเป็นของนางนะคะยังไงก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด
กดแชร์กดไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอลินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อุ๊ยบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย